สวัสดีครับ ผมนายอัสมานเจมะ เจ้าหน้าที่พลศึกษาประจำอำเภอปะนาริจังหวัดปัตตานี วันนี้ผมจะมาออกกำลังกาย ในช่วง covid-19 นะครับ ในการ สร้างกล้ามเนื้อ sixpack นะครับ จะมีด้วยกัน 5-6 วิธีนะครับ ในท่าที่1นะครับ ดูนะครับ ในท่าที่1ค้างไว้1นาทีนะครับ เริ่มนะครับ 1 2 3 58 59 60ครับก็จบไปแล้วในท่าที่1นะครับ ตอนนี้ เป็นการออกกำลังกายในท่าที่2นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ค้าง แต่ว่ารอบนี้คือเอาศอกลงมานะครับทำแบบนี้ ภายใน30วินาทีนะครับ เริ่ม 1 2 3 29 30ครับก็เสร็จไปแล้วในท่าที่2นะครับ ต่อด้วยท่าที่3นะครับ ก็จะเหมือนเดิมนะครับรอบนี้จะมีการยกขานะครับ ข้างใดข้างหนึ่งก่อนนะครับ ให้30วินาที เริ่ม 1 2 3 28 29 30นะครับแล้วก็เปลี่ยนข้างนะครับ 1 2 3 4 28 29 30
ครับต่อไปนะครับเป็นท่าที่4นะครับ ท่า ยก แขนค้างไว้แล้วก็ ประมาณ30วินาทีนะครับข้างละ30วินาทีนะครับ เริ่มนะครับ ยกแขนนะครับค้างไว้นะครับ1 2 28 29 30นะครับ ต่อไปนะครับ ก็มาเปลี่ยนท่าต่อไปนะครับเป็นอีก30วินาทีนะครับ เอานะครับ1 2 28 29 30นะครับโอเคครับผมนะครับต่อไปนะครับเป็นท่าที่5นะครับท่าที่5ก็คือ เรามาทำต่อเนื่องจากท่าที่1นะครับ ดูนะครับท่าที่1ทำแค่30วินะครับ นะครับ30วินะครับ โอเคนะครับต่อด้วยท่าที่6นะครับท่าที่6ก็คือ ง่ายๆนะครับต่อจากท่าที่2นะครับท่าที่2แค่เปลี่ยนมาเป็น1นาทีนะครับเปลี่ยนเป็น1นาทีนะครับท่าที่6นะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับโอเคครับ เป็นท่าง่ายๆนะครับ6ท่าที่เราได้สาธิตนะครับท่า สร้าง sixpack นะครับโดยใช้เวลาไม่เกิน5นาทีนะครับ เราสามารถที่จะ ออกกำลังกายได้ที่บ้านนะครับ โดยช่วงนี้เป็นช่วงโควิดด้วยนะครับก็ฝากพวกเรานะครับทำกันได้ที่บ้านครับและนี่เป็นข้อแนะนำ จาก กรมพลศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ครับสวัสดีครับ